สวัสดีครับ idroidtech วันนี้นะครับนำเสนอตัว Sony นะครับ รุ่น ดี เอส ซี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะครับ Cyber-Shot ตัวนี้นะครับ นี่ สภาพภายนอกก่อนนะครับ โชว์ก่อน สวยนะครับ เห็นไหมครับ เล่นไฟให้ดูตรง แอล ซี ดี นะครับ ก็มีร่องรอยจากการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรหัส สามตัวหลัง เจ็ดแปดห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ลองถ่ายดูนะครับ อืม ซูมเข้า ซูมออก ซูมเข้าได้ปกตินะครับ มาโครเปิดได้นะครับ ปกติ แฟลชนะครับ ลองให้ดูนะครับ นี่แฟลชออกปกตินะครับ ตั้งเวลาได้นะครับ ฟังก์ชันนะครับ การถ่ายรูปก็อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวไปโหมดวิดีโอ ก็เลื่อน โทษทีครับ อืม นี่ครับ ถ่ายวิดีโอได้นะครับ ปกตินะครับ รูปที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับ อย่าลองซูมดูนะครับ นี่นะครับ ความชัดมันนะครับ ถ้าหมด standby เลนส์หุบเองนะครับ ถ้าจะถ่ายก็กดแตะนิดนึง อ่ะครับ เลนส์กลับมาใช้งาน ตัวเลนส์นะครับยังสวยนะครับ ปกตินะครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ